We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับพบกับเฮียฮอตอีกแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 สิงหานะครับ วันอาทิตย์ที่ 9 สิงหานะพบกับเฮียฮอตในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีนะครับ แค่เติมทุนเล่นเท่านั้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมรับของรางวัลนะครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทยนะ แล้วก็แก้วเยตินะครับ เอาไปใส่น้ำเย็นๆดื่มมันได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะครับ ถ้ามีบอลแข่งเราแจกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ และบอลทุกคู่ที่แข่งนะ เราคัดมาแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะ โอเคนะ เอามาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้นะ คืนนี้เวลา 01:30 นะครับ โรเซนบอร์กนะครับ เจอกับชาร์ปอตนะครับ บอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับ นี่ครับ โรเซนบอร์กอันดับที่ 6 ของตารางจะเจอกับชาร์ปอตอันดับที่ 11 ของตารางนะครับ เหล่าเซียนก็ให้รองชาร์ปอตนะครับ ให้รองชาร์ปอตนะครับ เดี๋ยวเฮียจะไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนคู่นี้นะครับ โรเซนบอร์กอยู่ที่6 ของตารางนะครับ แข่งไป 12 เกมชนะ 5 นะครับ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 นะครับ มีอยู่ 18 แต้มนะครับ คืนนี้ซ่าโรเซนบอร์กชนะนะครับ ก็จะมีเป็น 22 แต้มนะครับ แล้วก็ประตูได้เสียที่ ก็จะกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ จะขึ้นอันดับที่ 5 ถ้า ชนะคืนนี้นะครับ ถ้าเก็บ 3 แต้มได้นะ ส่วนชาร์ปอตนะครับ แข่งไป 12 เกมนะครับ ชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 6 นะครับ มีอยู่ 14 แต้ม คืนนี้ถ้าชาร์ปอตชนะนะครับ ก็จะเจ้าจะมี 17 แต้มนะครับ ก็จะได้เลื่อนอันดับไปหลายหลาย อันดับเลยนะครับ จาก 11 นะครับ เผลอๆขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นชาร์ปอตนะครับ ถ้าดูแรงจูงใจตรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าบอลเพิ่งแข่งมาได้แค่ 12 เกมเองนะครับ ยังประเมินผลอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ จากทุกถ้วยทุกรายการนะ นี่แหละครับ 5 นัดล่าสุดนะครับ ก็กลายเป็นนะครับโรเซนบอร์กนะครับ โรเซนบอร์กเจ้าบ้านคืนนี้นะ ชนะไป 2 เกมนะครับ แล้วก็ชาร์ปอตนะครับ ชนะชาร์ปอตชนะ 1 นะครับ แล้วก็ 2 เกมที่เหลือก็เสมอกันนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ 5 เกมล่าสุดนะครับ โรเซนบอร์กนะครับ ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูสูงแรกกันนะครับ สกอร์ที่ยิงกันในครึ่งแรกนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ คู่นี้ไม่ค่อยชอบยิงครึ่งแรกนะครับ แต่ 3 เกมล่าสุดนะครับ 3 เกมล่าสุดเลยนะ ก็3 จาก 5 เกมล่าสุดนะครับ ครึ่งแรกนะครับ ก็มีสกอร์นะ บินก็แตกนะครับ ส่วนสูงนำเกมนะครับ คู่นี้เจอกันยิงไม่ค่อยเยอะนะครับ ยิงไม่ค่อยเยอะนะ ดูนะครับ แต่แค่บินเดียวจาก 5 นะครับ 5 เกมล่าสุดนะครับ เข้าไปแค่ 1 นะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ ของเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กกันนะครับ เจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กนะครับ5เกมล่าสุดนะ นี่ครับชนะ2นะครับแพ้2แล้วก็เสมอ1นะครับเกมล่าสุดนะครับก็แพ้ออส แกรนแลนไปนะครับไป2-1นะครับแล้วก็ชนะไวกิ้ง FK ไป3-0นะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับโรเซนบอร์กนะครับในบ้านก็เล่นดีนะครับในบ้านนี่เหนียวพอสมควรเลยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติที่เจอกับชาพอนนะครับโรเซนบอร์กก็ชนะในบ้านนะครับ ไม่แพ้ในบ้านเลยนะครับเสียสุดก็แค่เสมอในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ5เกมล่าสุดของชาปอตนะครับชาปอต5เกมล่าสุดนะครับชนะ2นะครับเสมอ2แล้วก็แพ้1นะครับสถิติใกล้เคียงกับโรเซนบอร์กมากเลยนะครับนี่ครับ เกมล่าสุดก็ชาปอตก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะ อาเลซุนไป4-0นะครับ มายิงกันครึ่งหลังหมดเลยนะครับ4ประตูนะ ส่วนสูงแรกของชาปอตนะครับชาปอตนะครับไม่ค่อยยิงครึ่งแรกสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชอบยิงครึ่งแรกสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับชาปอตไม่ยิงครึ่งแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกนะครับ2จาก5เกมล่าสุดนะครับตายไปนะส่วนสูงเต็มเกมก็เหมือนกันนะครับสูงเต็มเกมครับ2จาก5บินล่าสุดเท่านั้นนะครับที่เหลือนะครับก็ตายไปนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับยิงไม่ค่อยเยอะเลยนะครับยิงไม่ค่อยเยอะเลยเราต้องไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ นี่ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กนะครับอันดับที่6ของตารางนะเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ต่อครึ่งลูกแล้วก็น้ำ88นะครับน้ำ88น้ำแดงเลยนะครับส่วนชาร์ปอตนะครับ ผู้มาเยือนนะ น้ำ77นะครับน้ำ78นะครับน้ำ78เป็นน้ำราคาทำเงินนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับใครที่ อยากเล่นฝั่งเจ้าบ้านนะครับแล้วก็หล่อเซียนทั้งหลายนะครับก็ให้ชาร์ปอตมาด้วยนะครับแต่คืนนี้นะครับเฮียขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอกนะครับเฮียขอต่อโรเซนบอกนะครับเฮียขอต่อโรเซนบอกนะครับนี่ครับทุกราคาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งลูกครึ่งควบลูกแล้วก็ปอปอนะเฮียขอต่อหมดเลยนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สถิตินะคู่นี้เจอกันยิงไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าราคาเฉลี่ยนะครับถึง3ลูกนะมีนะครับคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกม3ลูกเฮียขอไปนะครับเฮียขอไปนะครับ สูงเต็มเกม3ลูกเฮียขอไปนะครับไม่ว่าจะเป็น2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับขอกดหมดเลยนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ คู่นี้นะครับไม่ชอบยิงกันในครึ่งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกเฮียขอไปต่ำนะครับเฮียขอไปต่ำนะถ้าราคาเปิดมาที่1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับเฮียขอไปอยู่สกอร์ต่ำนะครับเฮียขอไปอยู่สกอร์ต่ำนะครับ เมื่อคืนเฮียก็ให้ไบเยิร์นมิวนิกไปก็แตกกันไปเต็มๆนะครับส่วนคืนนี้นะครับเฮียก็ให้โรเซนบอกนะครับ ก็แล้วก็สูงเต็มเกมแล้วก็สกอร์ต่ำสูงแรกนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมรับของรางวัลนะครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทย แล้วก็แก้วเยตินะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะครับ เราจะแจกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้าไม่มีบอลแข่งเราจะหาเกมอื่นมาให้สมาชิกในกลุ่มได้เล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อตบาคาร่านะครับ หรือเสือมังกรหรืออื่นๆนะครับ เรามี คาสิโนเยอะแยะมากมายนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ